เอาเลย
แล้วพี่ล็อกกดล็อกไอ้สองหัวนี้ยัง
โอ้ยยังไม่ปลดสักหัวเลย
เนี่ย
เออ เอาลงไหมวะ
ก็เมื่อกี้พี่เอาลงอยู่
เอาเราเอาขึ้นหมดเลยอ่ะเอา
が回っていません。
ยังไม่ทำงานสักอันเลยพี่หยุด เอาลง
ฮะ
เอาลงหมดเลย ผมก็ว่าผมเข้าใจถูกตัวนี้เอาลงหมดเลย
อ๋อ
ข้างนู้นด้วย เดี๋ยว ลองดู วางปึ๊บพอดำ ไปเลย เร่งเครื่องหน่อยครับเร่งเครื่องหน่อย หยุดหยุดหยุดอ้าวทำไมหัวดำไม่ดำนา
อ๋อ
พี่ไม่ได้เข้าเกียร์ดำเหรอ ยกขึ้นไหม ไอ้พึ่งนะ ยกขึ้นเนี่ยปึ๊บ
อ่าไม่
แล้วก็ยกตัวเขียวลง
อ่าเออละ
เลย
アブクラッチが切れています。アブクラッチが切れています。
นั่นแหละไปเลย พี่ยิบเลย ไปเลยไปเลยไปเลยสวยเลยไอ้ที่หัวหายอ่ะใช้ได้แล้ว
เอาให้ห่างให้ห่างหน่อย
ไอ้ที่หัวหายดำได้แล้ว
ว่าเอาให้ห่างหน่อยปรับระยะ
ห่างอีกเหรอ
ให้ห่างนาทีไป
นี่พี่โยกตัวนี้โยกตัวนี้ ขึ้นมาเป็นเบอร์นี่เบอร์ที่ผมเยอะไม่ถึงพี่ไม่ต้องลงเลย เนี่ย โยกตัวนี้ขึ้นมาเบอร์หนึ่ง พอ นั่นแหละ
อันนี้มันไม่มี
ไปเลย ไม่มีบอกมันเป็นระยะ
มันเป็นระยะ
อันนั้นแหละแค่นั้นแหละพี่ลองดู ยกขึ้นหรือยกลงก่อน พี่ต้องยกขึ้นยกลงก่อน พี่ต้องเร่งเครื่องมากกว่านี้เร่งกลางพี่คันเร่งกลาง ไป ไม่ทำงานเลยพี่หัวดำ พี่ยกขึ้นสุดก่อนแล้วลง
มันไม่ได้กด
พี่ไม่ได้กดตัวเขียวไง ถอยหลังมาใหม่ พอวาง กดเขียว ไป เฮ้ยเหมือนหัวมันหลุดมันก็ไม่เสียมก็ดีดได้อะเนี่ย เอ้าลืมเลย ทำไมไม่ขึ้นรถ มันก็ออกพี่ ออก ไอหัวที่ไม่ติดมันก็ออกเหมือนกัน ไปเลยไปเลยไปเลย อ๋อมีบางจังหวะติด ดำลึกไปหน่อย ดำลึกไปหน่อยสงสัย อันนี้ของรถเดินตาม
ปักลึกไปเปล่าพี่
เดินตามดำลึกเกินไป หัวติดดินเลย ยกขึ้นก่อน หัวติดดินเกินไป อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ ปรับสกีขึ้นหน่อย ปรับตัวนี้พี่
ฮะ
ปรับสกีให้ลงไปอีก เนี่ยตัวนี้ตัวนี้
เอาลงเอาขึ้น
นี่ตัวนี้ตัวนี้เอาลงเอาลง เอาลงมาอีก
ตัวนี้เหรอ
ใช่ เฮ้ยเอาขึ้นเอาขึ้นขึ้นพี่เอาอีก นั่นแหละโอเคลองทำดูอ่ะ
ให้มันเท่ากันน่ะเหรอ
ไม่มันลึกไปมันโดนดินเยอะเกินไป มันกินดินมากเกินไป หัวมันดีดไปหัวมันจมลงไปในโคลนเลยอ่ะ อันนี้มีล็อกกันจมนะครับ ไป
アジフレッシュが切れています。アジフレッシュが切れています。
เราเดินตามไปวะเนี่ย ต้องเอาลงอีกเบอร์หนึ่ง พี่ปรับสกีลงเบอร์หนึ่งพี่ ปรับสกีลงเบอร์หนึ่ง
前が狭くなりました。
อะไร
前が
ปรับสกีลงไปเบอร์หนึ่ง
狭くなりま
สกีที่ปรับเมื่อกี้พี่สูงไปเบอร์หนึ่งพี่ เอาลงไปเบอร์หนึ่งโอเค คอใหญ่กว่านี้เปล่า คอใหญ่กว่านี้เรายกขึ้นโอเค
อันนี้ปรับกออันนี้ปรับตะเกีย
กอได้ปรับกอขึ้นกอขึ้นหน่อยก็ได้พี่ เอาขึ้นแก๊งหนึ่ง นั่นแหละไปเลย
นี่มันก็พอแล้วมั้ง
เมื่อกี้ พอแล้ว
เพราะเยอะมากไอ้นี่นอนยกล็อกเลย
เอามันก็ดำไม่มันก็ดำจิกได้แหละพี่
ได้แต่มันเหมือนว่ามันไม่ต้องดีดอ่ะมันใช้เอาเองดูดตัวไว้เองไว้อ่ะ
หัวมัน ไม่ขาดด้วยอ่ะ เฮ้ยตั้งเลยนี่สวยเลยนี่ เร่งเครื่องหน่อยพี่ รอบมัน ได้เลยคราวนี้ นี่ได้เลยรอบนี้ได้เลย เฮ้ยแต่เราสองรอบเข้าครึ่งเลยอะ เราสองรอบเข้าครึ่งเลยอะเฮ้ยสบายกว่าเยอะ สบายกว่าเยอะนี่ ให้สูบให้เต็มหน่อย
เกียร์เดียว ฮะ เกียร์เดียว
ถอยหลังออกก้า โอ้ยได้อยู่นะได้รอบนึง ได้รอบนึง
กำลังกลับอ่ะ
ได้อีกรอบนึงพี่
เติมเลยเติมเลยเดี๋ยวหมด
ใส่รถไว้ใส่รถไว้เผื่อไงวางไว้บนรถเผื่อหมดเลยใส่
อ้าวจิกได้เฉยเลยจริงหัวมันก็ดูดได้อยู่เนี่ย
โนหัวนั้นมันปรับยัง
มันดูดได้
อ๋อมันดูดได้
มันปรับ